สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูไข่ตั๊กแตนนะครับที่ผมส่งให้ลูกค้านะครับพอดีลูกค้าไม่เอานะครับก็เลยตีกลับมาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าของที่ ผมส่งไปให้ลูกค้า1เที่ยวนะครับพอไปถึงลูกค้าลูกค้าไม่เอาก็ส่งกลับมาคืนนะครับก็เป็น2รอบเนาะค่าใช้จ่ายก็2รอบพอดีลูกค้าโอเคเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะครับ100 กว่าบาทโอนมาให้ นะครับทีนี้ผมจะพามาดูว่า ไข่ตั๊กแตนที่ ส่งไปแล้วก็ส่งกลับมานะครับ2เที่ยวมาดูว่าไข่จะเสียไหมนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้จะส่งโดยแฟลชครับทางแฟลชส่วนใหญ่ผมจะส่งทางแฟลชนะครับ มาดูครับเนี่ยเดี๋ยวผมแกะดูครับ มาดูว่าไข่จะฟักไหม นะครับอันนี้ผมส่งไปตั้งแต่วันที่13นะครับ13วันนี้วันที่10เท่าไหร่แล้วครับ18 19แล้วครับผมเนี่ยคู่มือเรามีให้นะครับเรามีคู่มือให้นะครับการเลี้ยงนะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จะห่อแบบนี้เลยครับผม เนี่ยห่อกันกระแทกอย่างดี นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ สภาพกล่องโดยรวมก็ถือโอเคครับไม่ชำรุดไม่อะไรครับ นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ เราก็ซีลแบบนี้ให้ครับ เนี่ยมาดูเลยครับ มาดูสภาพโดยรวมกล่องคือว่า ไม่เสียหายครับยังดีครับ ลองมองคร่าวๆนะครับยังไม่มีตั๊กแตนนะครับผมแล้วยังไม่ฟักนะครับอันนี้เก็บไข่เมื่อ12กันยายนนะครับเขาจะฟัก 25-30 กันยายนนะครับ 25-30 กันยา นะครับอีกประมาณ5 วัน 4 วัน 5 วันก็จะเริ่มฟักนะครับ แปลว่าตอนนี้ยังไม่ฟักนะครับผมเนี่ยไข่ ถ้าดูในสภาพโดยรวมครับไข่ยังดีอยู่นะครับเนี่ยไม่เละไม่อะไรนะครับ เดี๋ยว แกะให้ดูครับ เนี่ยเวลาลูกค้าสมมติลูกค้าซื้อไข่ของเราไปนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไข่เราไปก็แกะเลยครับผมเนี่ยแกะตาม ตอนนี้เลยเนี่ยจะมีที่แกะ ก็ตัดออกนะครับ ตัดเพราะผมจะปิดเทปเพื่อไม่ให้มด เข้าเพื่อไม่ให้มันเสียหายระหว่างขนส่งนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับผม เนี่ยว่าขนส่งแฟลชจะดีหรือไม่ดีนะครับ ตั้งแต่ตอนไปกลับอันนี้2เที่ยวนะปกติเราส่งให้ลูกค้าคือเที่ยวเดียวนะครับแต่อันนี้กลับมาหาเราคืนนะครับมาดูครับท่านผู้ชม เปิดแล้วครับโอ้ เฮ้ยดีมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับดีมากเลยนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ครับสินค้าไม่เสียหายดูครับสวยงามครับ คือแบบ ไม่มีอะไรที่มันโผล่มาแบบทำให้ไข่เสียหายนะครับ ดูครับ เนี่ยแฟลชบริการแฟลชเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูไข่นะครับว่าผมคิดว่าไข่มันตอนนี้เริ่มเป่งแล้วมันใกล้จะฟักเลยครับประมาณอีก 3-4 วันเดี๋ยวเราเขี่ยดูครับหลายคนที่สั่งไข่ตั๊กแตนไปคนจะชอบลุ้นตอนนี้เลยเขี่ยดูว่า มีไข่ตั๊กแตนไหมหลายคนสั่งไข่ แล้วก็ได้เจอแถมมุ้งนะครับนะของเราไม่มีครับเราส่งจริงนะครับดูไข่เราแน่นๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเขี่ยให้ดูครับ เนี่ยไข่เราแน่นๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยเขี่ยให้ดูครับเนี่ยไข่แน่นๆไปเลยครับ เนี่ยไข่เต็มเลยครับ เราไม่ได้ว่างช่องว่างให้นะครับเนี่ยไข่ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวแบะให้ดูนะครับ เนี่ยเกือบจะฟักแล้วครับท่านผู้ชม เกือบจะฟักแล้วนะครับ เนี่ยไข่ยังดีอยู่ครับ เนี่ยใกล้แล้วครับผม เนี่ยไข่ยังปกติครับไม่เสียหายนะครับ เนี่ยไข่ยังสวยงามนะท่านผู้ชมเนี่ยยังสวยงามนะครับ ก็ใกล้จะฟักแล้วครับ อีกไม่กี่วันครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยเราสามารถหยิบไข่แล้วก็มาหักดูได้นะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยไข่ยังดีอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เมื่อลูกค้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเพาะฟักต่อนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ที่ผมก็มาให้ดูนะครับว่า การที่เราส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับตีกลับมาคืนนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ ไม่ได้แบบพังเสียหายนะครับ ไข่ยังดีปกติอยู่ครับผม